เอาละนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ DACK herker กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมเองนะฮะเจมส์ดิ้งดองนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม VALORANT นะครับผมอะไรตอนนี้เลย โอเคคลิปที่แล้วแม่งแพ้ราบคาบเลยสัตว์อย่าไปดึกมันนะไอสัตว์เอ้ย วันนี้ผมเล่นตัวละครนะ มา ตัวละครนะตัวละครนี่ไม่เอาตัวนี้ดิ ขอเพียนดีกว่านะไม่เอาวันนี้จะเล่นเป็น ฟินิกซ์หรือว่าตุ้มตามดีฮะ เอาเป็น เราต้องเป็นเปิดจุดดีกว่าเอาตัวนี้นี่แหละโอเคนะโอเค เล่นโหมดเหมือนเดิมฮะโหมดเหมือนที่เราเคยเล่นโอเคไป ดิ อ๋ออยู่ในคิว นานไป โอเคพบแล้วยังไม่พบแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะถ้าเกิดชอบคลิปนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับผม อาจจะเป็นสิ่งที่เพียงเล็กน้อยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมดีใจแบบจนร้องไห้เลยฮะ จะบ้าเหรอไอ้สัตว์เดม <laughs> ใจเย็นเดมใจเย็นโอเคหวังว่าคงไม่มีใคร AFK นะ ตาปุ่มปิ่มปุ่มปิ่มมากเลย โอเคเรามาที่ skill C เป็น skill วางแถบนะเมื่อคนเดินผ่านมันจะสแกนแล้วก็บอกจุดตำแหน่งนะ skill Q เป็นการโยน เหมือนกับระเบิดไปอ่ะแล้วมันปรากฏ F แล้วมันก็จะ เป็นการพรางตัวฮะก็คือบังนั่นแหละบังอ่ะเหมือนแก๊สอ่ะ เหมือนการทำวางหมอกอ่ะโอเค skill E เป็นการติดกล้องไว้นะฮะ กด E ครั้งเพื่อ มองแล้วก็กดคลิกซ้ายถ้ากดคลิกซ้ายโดนฝั่งศัตรูมันจะเป็นการบอกจุดเลยนะฮะ skill X นะครับผมเป็นการ ใช้ ที่ศพกับศพที่ฝั่งตรงข้ามเมื่อฝั่งตรงข้ามตายเรากด X ฮะมันจะบอกจุดตำแหน่งทีมของฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับผม เป็นเวลาสัก1 ถึง 2 3 วิได้มั้งประมาณนะที่ผมเคยใช้อยู่ โอเค
I will survive to protect my family.
มา
I can't lose them.
เดี๋ยวผมจะ
Can't feel that pain again.
โชว์ skill ให้ดูเลยดีกว่า กดทีเพื่อพ่นสเปรย์เหมือนเดิม <laughs> เก่งอย่างเรื่องสเปรย์อีหยังวะเนี่ย <laughs> โอเคนี่ฮะ skill C นะ skill C เดี๋ยวผมจะวางให้ดูฮะ ที่ข้างหน้ามีนี่อยากได้อะ โอเค skill Q นี่ฮะ skill Q เป็นไง ให้เพื่อนช่างหัวมันไม่ให้กูวะกูจะได้ให้ท่านผู้ชมดู skill X นี่ฮะ skill อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่อุ้ยแม่งห้าวไอ้เนาะ ทีมกูกากจัง เอาอันนี้ดีกว่าทีมมันจะได้เลื่อนรถ แล้วก็เราจะได้ยิงนัดเดียวร่วง ไม่มีฮะโล่ง นี่ฮะกด skill นี้เกาะกั้นไว้อันตราย ระเบิดถูกแต้งนะมันเหลือ1คนนะแต่ผมประมาทไม่ได้ฮะเกมนี้เราต้อง win win are the champion นะครับ กดไลค์ด้วยล่ะไอ้สัตว์เอาชนะ <laughs> กูจะพูดใหญ่ตัวมโหฬารทำไมนี่ จับโอ้ยน่ารักไม่ใช่จับอะไรปลาไม่ได้จับ คนบางคนว่าผมไก่นะแต่ผมไก่ก็จริงฮะไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจนะครับผม คม ผมไก่นะผมไก่นะไก่กินอร่อยฮะ ทิ้งแม็กทำเหี้ยอะไรล่ะปะโต้ <laughs> ไปด่าเขาทำไมเนี่ยฮะเดม โอเคติดกล้องไว้ ห้ามล้ำเขตกูไม่งั้นมึงตาย ป่าไม่ตายหรอกกูพูดเล่น เปิดไว้ฮะคำบางตัวเอง ใครยิงวะ โอ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งวะมาหนึ่ง อุ้ย มันมาข้างได้ไงอะ โปรฮะโปร <laughs> โปร <laughs> โอเคย่อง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 ฮะย่อง ตุ้มปุ้มปุ้มนี่เป็นไง มันเปิดอันตีเปล่าวะเนี่ย มันไม่ใช่เอ้ยใช่อันตีจริงด้วยอันตีโหดมากตัวนี้ อุ้ยแม่นด้วยไอ้สัตว์ ควรแม่นตั้งแต่2นัดแรกแล้วไม่ใช่นัดสุดท้าย <laughs> มึงจะชมเขาทำเหี้ยอะไรเดม โอเค ไม่โอเคเลยกูตายตลอด คิวได้แค่1เองนะครับไอทีมฟาร่าทีมบอกเลย ถ้าเล่นตุ้มตามป่านนี้คิวไปเยอะแล้ว <laughs> ตุ้มตุ้มมาบอกเลย ตัวต่อไปจะให้ผมรีวิวตัวไหนก็ได้นะฮะ ตัวธรรมดาก็รีวิวได้นะฮะ ทุกตัวมันมีความเกรียนของมันนะเหมือนตัวที่ผมเล่นนะบอกตำแหน่งฮะเราสามารถรู้ตำแหน่งก่อนแล้วเราสามารถไปบวกกับมันก่อนได้นะโดยที่มันไม่ตั้งตัว เหมือนอย่างนี้ครับ <laughs> เหมือนอย่างนี้เลยฮะ โอ้โห เราเงียบครับ เงียบทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็นคนเล่น <laughs> โจแม่งคงเงียบกับกูนี่แหละ เราฟังเสียงเท้าครับ มาแล้ว ย่องมาแล้วฮะ เอาไม่มา ตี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  ตูมกลายเป็นโกโก้คันครับตายไปหนึ่งฮะ เรียบร้อย <laughs> โดนคิวอีกแล้วกาเดียนฮะในด่านนี้เป็นปืนกาเดียน นะกาเดียเตอร์ฮะตุ้มตุ้ม โอเค กดไลค์กด Subscribe นะเพื่อนๆอย่าลืมนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ผมสอนทำอะไรก็ได้นะแค่คอมเมนต์มานะ โอเค แลกกับติดตามหนึ่งผมก็ยอมทำนะฮะเพื่อทุกคนนะเพื่อแฟนๆนะครับผม โอเค มา เฮ้ย ตัวนี้แม่งได้ว่ะ โอเค เฮ้ย เสื่อมสลาย เดี๋ยวตายนะ โดนนัดเดียว หลังหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง QA
Cage triggered. Cage triggered.
โอเคเลือดกูเต็มแล้วมา อุ้ย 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 มันมางี้เลยเว้ย ซ้ายขวาเลย แล้วมันมาไงวะตัวเมื่อกี้อะตัวทางซ้ายอะ
Try something.
ตัวขวาผมไม่สงสัยนะ ผมสงสัยตัวซ้ายมาไงว่าอยู่ๆ ทั้งที่เพื่อนผมไปตรงนั้นแล้วนะเมื่อกี้ มันวาร์ปมาเหรอตอนนั้นวาร์ปได้ด้วยเหรอ หรือว่า wind walk มาวะล่องหนอะ ใช่ไหม โอเค ผมเป็นฝ่ายป้องกันนะ ตัวนี้ผมชอบ เป็นฝ่ายป้องกันนะเทพมากเลย คอยดู ไม่ต้องมาชี้ให้กูไป กูจะวางกับดัก วางตรงนี้นะ แนะนำวางไว้ ตรงนั้นแล้วก็ติดกล้องไว้ แล้วก็กด แล้วก็มองกล้อง แล้วก็มองไม่เห็น <laughs> อะไรวะ เดม ทำอะไรอะเดม คลิปนี้ขอแค่10 10 10 ไม่เอาแล้ว มันมีคน มีปืนกล มันมีปืนกล มันโปร มันโปร <laughs> อ้างโปรเอ้กู เล่นกะ ไอ้ซัมไม่ดิ เดม ไม่เอาเดม
I don't try
หัวใจเกมเมอร์ หัวใจอีสปอร์ตต้องกลับมาเว้ย ปืนนี้อะไรวะเนี่ย เล่นไม่เป็นด้วย ปืนนี้ถ้ายิงไอเดีย ยิงที่ขา แล้วมันก็จะดับ เห็นไหม เม็ดแม็กก็ยิงเอา <laughs> อย่างชอบเลยกู
This goes here.
ยังไม่ได้ใช้อันตีนะท่านผู้ชมเลย จะจบเกมแล้ว เพราะผมไม่ได้ ยังไง คือตัวนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นไง เนี่ย อย่างเงี้ยเล่นไม่เป็นครับ เฮ้ย ไม่ตาย บ้ากันนะ บ้าไปแล้ว มันเกินไป มันมีภาวะมากกว่าข้า ไม่น่าเชื่อ มีคนที่เก่งกว่าข้าด้วยงั้นเลย อะไรกูเนี่ย ภาคการ์ตูน ภาคการ์ตูน เอาเจ็บหนักนะ แปลว่าตัวนั้นยิงไม่กี่ทีไง ตัวเมื่อกี้อะที่ยิงผมอะ แปลว่าเจ็บหนักน่าดู
One enemy remaining.
โอเค วินวินฮะ ชนะเพราะเพื่อนนะ <laughs> เราจะมาพากเป็นเสียงอนิเมะ เอา <laughs> โอเคฮะสไนนะครับ เจ้ารู้ไหมว่าสไนนี้มันมีมูลค่าเท่าไหร่ที่จะเอามาแจกให้กับคนทั้งเซิร์ฟอะฮะ มันตั้ง 4,500 เลยนะเว้ย รู้ไว้ด้วยนะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ครอบครองปืนนี้หรอเว้ย อะไรเดม อะไรเดม เมาก้าวเหรอเดม ติดที่เดิมนะ ตั้งตรงนี้หนึ่งอัน มันเป็นแผน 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 มันมาแล้ว มันเป็นแพทย์มันเป็นแพทย์ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันมาแล้ว นี่เป็นไงแม่นไหม บอกแล้วเจ้าไม่คู่ควรกับพลังนี้ โอเคชนะ <laughs> โอ้ย อย่างชอบเลยตัวเอง บอกแล้วกูแม่น ไม่เมื่อกี้ฟุก <laughs> ไม่ได้แม่นกูฟุก โอเค อีกสักด่านนะท่านผู้ชม นะ โอเค เราไปอีกด่านหนึ่งเลย นะ ผมขอแค่คลิปละ20 นาทีก็พอนะครับสำหรับ VALORANT นะฮะ โอ้นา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  นานาดาดาตึ๊ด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 ผมอยากใส่เพลงตอนที่เล่นมากเลยแต่ผมกลัวลิขสิทธิ์ ตัวนี้เราก็เอาตัวเดิมนะเพราะผมยังไม่ให้ทุกคนดู ulti ตัวนี้เลย ใช่ไหม เดี๋ยวเราคอยดู ulti นะ ulti มันจะแบบฟีฟ้ามากสำหรับคนในทีม เป็นตัวเปิด map
2,000 years later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในด่านที่2กันแล้วนะครับผม เมื่อกี้ มีรุ่นพี่เข้ามานะฮะน่ารักมากไอ้ไม่บอกนะฮะไม่บอกแล้วไม่บอก Discord ด้วยหญิงฮะ ไม่บอกหยบไม่แหลงเขินนะฮะ โอเค นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่ A ฮะ เฮ้ย Energy มันอยู่ฝั่งหนูไม่หันไปฮะเดี๋ยวตาย เอาลูกตาปืนโตไปจ่อหัวแม่งเลยไหม <laughs> โอเคเราต้องบอกทางให้เพื่อนก่อน โล่งมากโล่งก็เฮียแล้วเพื่อน <laughs> มันเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองวางกับดักดีกว่าอันตราย พอตาปืนโตชอบออฟอุ้ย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 ซองรัว ซองรัวซองรัว ผมเปล่าทำอะไรนะฮะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเฉยๆ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงมัน ไม่รู้อยู่มันก็บ้าไปแล้วมายิงผมเลย ผมไม่เห็นนะ นี่ไม่รู้ผมตายอะไรฮะ เมื่อกี้ผม ไม่ได้ยิงนะผมแค่ปล่อยมันฆ่า <laughs> แผลอีกแล้วเดี๋ยวแผลจนหน้าถลอกได้สัตว์เอ้ย ว่าไงวะเพื่อน เอเนจีมันควรอยู่ตรงนี้ดิ ตรงเนี้ยกับตรงกลางมันไม่ควรไปอยู่มุมสุดนะเว้ย มันเป็นฐานของพวกนู้แล้วมันบุกยากด้วยไง นี่เป็นไงไอสัตว์ลับๆล่อๆพ่อตาย <laughs> ลับๆล่อๆพ่อตาย ตายจริงอะคือบอกแล้วสไนอะผมอันดับหนึ่ง อะไรไอ้เจ็บเอ้ยมันทำ damage ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ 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 เอา อะไร <laughs> อะไรฮะ งง ไม่น่าเชื่อมันทำมา บาเลตมา
Last round in the half.
ปืนที่ ยิงหัวไอ้เหี้ยนั่นเมื่อกี้ <laughs> โอเคสลับฝั่งให้ด่าน เราต้องชนะดิ ด่านที่แล้วเราแพ้อย่างราบคาบท่านผู้ชมคงเกลียดกูน่าดูแล้วจังหวะนี้ <laughs> อย่าเพิ่งเกลียดกันนะท่านผู้ชม เอาแมทโอเค เอาเมด เอาเมด แซด แล้วทำไมมึงพิมพ์ทั้งหมดอ่ะ ไม่บอกอะไรมัน มิด ช่างหัวแม่ แม่งบุกกลางหมดเลยเว้ย เพราะทนายมันต้องเล่นกลางไง นี่ โดน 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 โดนพ่อตาย โดน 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 เก็บแป๊บ ครับ รับล่อมาผมจะแช่ตีให้ดู นะครับ นี่ เป็นไง นี่ เดี๋ยว สับด้วยเป็นไง อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ยอมอะ ยอมอะไหนเหี้ยอะไรเราไม่ไหนแล้วไอ้เวน ไอ้ซีด ซีด ซีดเหรอ พี่ซีดเหรอ <laughs> โอเค เอาใหม่นะฮะ เครือข่ายมีปัญหา เอาเน็ตปิงเหรอ มึงยิงแค่อะไรมึง <laughs> โอเค กดไลค์ กด subscribe กดติดตามนะ กูย้ำ3รอบเลยนะ ขอร้องกดหน่อยเถอะ พูด กดก็ได้มันกดได้เรื่องของมึงช่างแม่ง <laughs> ไอสัตว์กวนตีนนะกู <laughs> แล้วกั้นไว้ข้างหลังดีกว่า 1อัน เอ้ย ลืมไม่ได้ใช้อันติเลยเมื่อกี้ ไอเวนเอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม ปิดทำเหี้ยอะไรล่ะ กูจะไป อุ้ย ลูกสองพ่อตาครับ <laughs> ลูกสองพ่อตาครับ เมื่อกี้มันยิงผมครับ ผมขอแจ้งตำรวจครับ มันเอาปืนมายิงผมโดยกระทำการชอบไม่ชอบผิดกฎหมายฮะ เฮ้ย เขาบอกว่าทำไมด่านนี้ได้ปืนพกแล้ว ทำไมมีคนใช้ลูกซองครับ อ๋อ คือมันมีไอเทมที่สามารถอัปเกรดปืนได้เว้ย นะ มันจะเป็นเหมือนรูปปืนอะที่เป็นเหลืองๆอะเราสามารถเอาไปอัปเกรดปืนได้เว้ย จากเป็นพกก็เป็นลูกซอง หรือไม่บางทีอาจจะเป็นปืนที่มีหัวจุกอะก็อาจจะเป็นอัพเป็นปืนที่เป็นระดับที่สูงกว่านั้นอีก1ขั้นนะ ก็คือเป็นปืนกลที่มีหัวจุกนั่นแหละ ที่มันแบบนิ่งๆอะที่คนชอบใช้อะ 1,900 บาท นั่นแหละ
10 seconds left.
รับสาระหน่อยนะวันนี้ สาระนะ ไม่ใช่ไร้สาระ โอเค ผมมาไร้สาระเยอะแล้ว ค่าหนึ่งเอง แมตช์นี้เล่นไม่โหดเลย เล่นแบบทำไมเล่นตลกตกกฉากตลกฉากที่อะไรเราไม่คนละใช่ไง โอ้โหปืน ถ้าชมรู้นะครับผมชอบปืนอะไรฮะไม่ต้องถาม เพื่อนก็เล่นปืน 2,900 ผมเล่นปืน 1,900 ฮะเพราะผมโหดปืนนี้ มันนิ่งกว่าไง ผมจะยิงแบบเนี้ย นิ่งมันนิ่งนะ แถมนิ่งเยอะด้วยแหละ โอเค ติดกล้องมาตรงนี้ดีกว่า ติดบนหัวนี่ได้ไหม <laughs> เอามาแทรกกูไอเวนี่ ไปด่าเขาทำไมเดม ไม่มีนะ มาเอนะมาเอทางเอตรง ผมชอบปิดทางตรงนี้มาก กูอยากบักว่ะถ้ามีตัวลมนะผมบักแน่ตรงเนี้ย เพื่อนไปกูเดิน โอเคโอเค เอ้า
Spike planted.
มึงกับกูมันคนละชั้นเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย 4-1 ไอ้ 4-2
Cage triggered. Cage triggered.
ไปบนหนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Player standing.
แม่งมันดักตลอดทางเลยพวกนี้ ไม่ใช่มันอ่อนนะมันรู้ทางมันดักหมดอะ ถ้ามึงเดินนะโชคดีที่มึงเห็นถ้ามึงไม่เห็นมึง คือพวกนี้มันเล่นเก่งมากเลยมันดักเก่งนะ ตายไปได้พวกโง่
Match point.
อุ้ย <laughs> แลมโบ้ครับ <laughs> แลมโบ้ฮะ หนักชิบหายเลยปืนเหี้ยอะไร เอาเอไปเอหมดฮะเขาบอกว่า
I will crush your eyes.
ไม่รู้ใครมาสั่งมีปัญหาวะ ไอเดียเจ๋งว่ะ กูว่าไม่ได้อยู่เอแล้วแหละ ไม่น่าอยู่เอด้วยซ้ำ เอาอยู่เอดิ <laughs> อะไรวะปั่นประสาทหรือไง อุ๊ย มาวะ แม่ใครยิงวะ
Last player standing.
เชี่ยพวกมึงเก่งทุกปืนเลยหรือไงวะ ยอมแล้ว เล่นกากครับตัวนี้
Spike planted.
อันนี้ไม่โคตรเช็คเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง
Attackers win.
ไอ้เหี้ย กูโคตรชอบในความพยายามของเพื่อนเลยเว้ย โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ ชอบหรือถูกใจกันไหมฮะ ถ้าถูกใจก็มาซื้อกันได้เลยนะ มาเปิดใช้งานเราได้นะ ตอนที่มันให้เลือกตัวละครอ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็มีประโยชน์มากๆเพียงใด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆฮะ หรือจะกดแชร์ก็ได้ถ้าคุณชอบนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ See you again เจอกันอย่าลืมกดให้นะครับผม
誰もここから出られない。